ก็ยืนด้วยกันสองคนสิ กัดกัด เอากัด
ยินดีต้อนรับดาวอังคาร
พูดง่ายมาก เอ้ยพูดผิด
เป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 4 ในระบบสุริยะ ขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของโลก มีแรงโน้มถ่วงประมาณร้อยละ 38 ของโลกต่างๆ เก็บข้อมูลสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจากชั้นหินเหล่านั้น เพื่อใช้ในการศึกษาสภาพแวดล้อมของดาวอังคาร พบการก่อตัวของพายุทรายที่รุนแรงผิดปกติ ในบริเวณทะเลของ Exploration Zone
ไม่ต้องเป็นดาวอังคาร Why Mars มีปัจจัยที่มนุษย์จะอยู่ได้หลายอย่าง เช่นกลางวันกลางคืน ก็จะมากกว่าโลกอยู่ 37 นาที มีน้ำ มีฤดูกาล มีพลังงานแสงอาทิตย์ มีแรงโน้มถ่วง อุณหภูมิลบ 63 ฤดูร้อนเฉลี่ย 30 องศา ระยะทางใช้เวลาเดินทาง 6-8 เดือน การสำรวจ Curiosity ใช้สำรวจดาวอังคาร เดินทางออกจากโลกเมื่อ 26 พฤศจิกายน 2011 ลงจอดที่ดาวอังคารเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2012 กัปตันโดมกำลังโหลดโปรแกรมเข้าจากบนโลกนะครับ ไปยัง Mars Rover up สักทีสิ up สักที up แล้วโหลด
ตึง
กำลังโหลดอยู่นะครับ เดี๋ยว Mars Rover กำลังจะทำงานแล้วครับ
บังแน่
พังแน่เลย นี่ครับหมุนแล้วโอ้โหนี่สั่งจากบนโลกไปนะครับดิ Mars Rover
หน้าหลัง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 
ยานสำรวจดาวอังคาร Mars Rover Opportunity ปล่อยจรวดสู่ดาวอังคารสามอัน โดยเด็กชายกิตนพลจะเป็นหนึ่งคนควบคุมทั้ง3ดาวเลย และจะสำเร็จครับ ทุก2 ปีจะอยู่ดาวโลกกับดาวอังคารจะอยู่ใกล้กันเราจะเริ่มปล่อยภารกิจครับ นับถอยหลัง
ตะโกนตะโกน
เตรียมเธอตีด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 
ไม่ผ่าน
จะได้ไหมจะได้ไหม
รอ
มาแล้วครับ พอมันอยู่ใกล้กันแล้วมันจะได้ถึงครับตีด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 น้องโดมคุม2เครื่องอยู่นะครับ โอ้โหเมียหนึ่งผิดพลาดครับ
success หมดนะ
success success
สงสัยจะหลุดแน่ๆบินไปแล้วครับ เข้าวงจรไหมครับ เย้
ไป
ดี เอ้ยขยับได้ด้วย โดม
มาเจอในแม่ขยับน่ะ
ว้าว คนเยอะครับเพียบเลย นี่เล่นมาริโอด้วย เด็กๆก็ได้เรียนรู้ทั้งการเทคโนโลยีการสื่อสารสายเคเบิล โทรศัพท์รุ่นเก่า การส่งคลื่นด้วยเสียง นี่ครับกำลังเล่นกันละ เกมอักษร เราก็มาดูกันว่าคืออะไร
เราช้าไป
reset เลยหมดเวลา แพ้เอาใหม่ครับ337หา300ก่อนตัวที่
เจ กับหัว
เจอเลยนะ
ช่วยกันดีกว่า
นั่นครับอ้าวสีเขียวแล้ว30คือตัวอะไร
30
นี่ไว้กับหัว
นี่
โอเค อ่ะถูกอีกตัวหนึ่งอ่ะเหลือ7
คล้ายๆยึกยือ
7เหมือนตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนท้องคนท้อง
ใช่นี้ป่ะ
ผิด
ไม่ใช่ ตัวนี้โดนตัวนี้
ใส่จะหมดเวลาครับดู
มันต้องเอาขึ้นมาวางเลยง่าย เจอปะ
ที่
ไม่มีอ่ะ
ดนตรีอัตโนมัติ มีการควบคุมทุกอย่างอัตโนมัติ แต่ใช้ไม่ได้นะครับ มีเลโก้แลนด์ด้วย มีแลบ